ไม่สุกแล้ว แค่สะกิดโดนหน่อยมันก็หลุดแล้วนี่ เพาะเมล็ดได้แล้ว
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจำยิมโนด่างต้นนี้กันได้ไหมคะ ต้นนี้นะคะรหัส T3115 ค่ะ ที่เราเคยแนะนำวิธีการผสมเกสรยิมโนด่างกันไปอะค่ะ ฝักมันสุกแล้วนะคะ วันนี้ก็เลยจะมาเพาะเมล็ดค่ะ วิธีการเพาะเมล็ดก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เริ่มจากเพื่อนๆเก็บฝักมาใช่ไหมคะ จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆนะคะนำฝักไปล้างด้วยน้ำสะอาดค่ะ แล้วก็นำไปผึ่งให้แห้งนะคะ ขั้นตอนการเพาะเมล็ดนะคะ ให้เพื่อนๆนะคะนำน้ำสะอาดค่ะ ผสมด้วยกันลาแล้วก็ B1 ลงไปนะคะ วัสดุปลูกนะคะ ให้เพื่อนๆหากระถางนะคะ รองก้นด้วยถ่านทุบกาบมะพร้าวสับก็ได้ค่ะ แล้วก็ท็อปปิ้งด้วย พีชมอสร่อนค่ะ แล้วก็ในพีชมอสนะคะ ก็จะผสมสตาร์เกิลจีแล้วก็ผสมปุ๋ยออสโมโคสสักเล็กน้อยนะคะ แล้วเพื่อนๆก็ กดพีชมอสให้แน่นๆนะคะ จากนั้นนะคะก็นำพีชมอสนะคะ ลงไปในน้ำยากันลาแล้วก็ B1 ที่เราผสมเอาไว้เลยนะคะ ทิ้งเอาไว้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้มันจะนานหน่อยนะคะ ปล่อยทิ้งไว้เลยจนกว่าน้ำนะคะ จะซึมขึ้นมาถึงด้านบน เนี่ยค่ะ แบบนี้ค่ะ ซึมขึ้นมาถึงด้านบนเลยนะคะ ให้ซึมให้ทั่วของวัสดุปลูกเลยนะคะ ในกระถางจากนั้นนะคะก็ให้เราค่อยๆโรยเมล็ดลงไปเลยค่ะ จะโรยมากโรยน้อยขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของเพื่อนๆเลยนะคะ จากนั้นค่ะก็ให้เราใช้ฟอกกี้นะคะพ่นที่เมล็ดข้างหน้าเมล็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ พ่นเบาๆนะคะฟอกกี้ถ้าพ่นแรงๆเมล็ดที่เราโรยไว้มันก็จะไปกองรวมอยู่ในจุดๆเดียวกันเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะให้ตักน้ำกันลาที่เราผสมน้ำกันลากับ B1 เอาไว้นะคะ ใส่ลงไปในถุงพลาสติกเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เรานำกระถางที่เราโรยเมล็ดไว้เมื่อสักครู่นะคะลงไปเลยนะคะ และเราก็หาป้ายแท็กค่ะ มาเขียนชื่อ ยิมโนด่าง รหัสอะไร อันนี้ก็จะเป็นยิมโนด่าง T3115 ผสมกับอะไรก็คูณเอานะคะ อันนี้เป็น T3115 ผสมกับแบ็คเพร์ลค่ะ แล้วก็เขียนวันที่ที่เราเพาะลงไปด้วยนะคะ การเขียนแท็กนะคะ แนะนำให้เพื่อนๆ ต้องทำนะคะ จำเป็นมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราเพาะเมล็ดหลายๆกระถางค่ะ เราจะจำไม่ได้เลย ว่ากระถางเนี้ยเราเพาะอะไรไป แนะนำว่าเพื่อนๆ อย่าละเลยการเขียนแท็กนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เราปิดปากถุงค่ะ มัดถุงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะนำกระถางเพาะเมล็ดของเรานะคะ ไปวางไว้ในที่ร่มก่อนค่ะ หรือเพื่อนๆจะวางไว้ในที่ร่มลำไรก็ได้นะคะ และกระถางที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะคะ ก็เป็นเมล็ดที่มาจากต้นเดียวกันนะคะ นั่นก็คือ T3115 นั่นเอง และที่เห็นเป็นตุ่มแดงๆ สลับกับเขียวเหมือนลูกกวาดแบบนี้นะคะ แสดงว่า เมล็ดที่เราเพาะมีเชื้อด่างนั่นเองนะคะ มีโอกาสเป็นไปได้มากเลยนะคะ ที่เราจะได้ยิมโนด่างสวยๆ ที่เป็นของเราเองนะคะ น่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เหมือนลูกกวาดเลยเนาะ ขอให้เพื่อนๆ สนุกแล้วก็มีความสุขกับการเลี้ยงไม้ที่เรารักมากๆนะคะ